เฮ้ยเก๋มาก เฮ้ยเก๋มาก ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์นะครับคุณผู้ชม สวัสดีวันสบายๆแบบนี้นะครับ วันนี้นะครับน้องโก้เนี่ยมาทำคลิปนะครับ แกะกล่องเห่อของกันดีกว่านะครับ หลังจากที่เราเนี่ยกักตัวในช่วง quarantine กันนะครับ ว่ามันไม่ต้องออกจากบ้านนะครับน้องโก้ก็ช้อปปิ้งแหลกครับโก้ก็ช้อปปิ้งแหลกครับ แล้วก็จะทำคลิปแกะกล่องนะครับเห่อของจากการช้อปปิ้งเนี่ยหลายรอบมากนะครับ แต่ก็ลืมทุกทีนะครับ พอกล่องมาถึงอีนี่ก็แกะใหญ่เลยนะครับ ลืมอ้าวทำคลิปดีกว่านะครับน้องโก้ก็รอบนี้น้องโก้ก็ได้มาหลายกล่องนะครับ ก็เลยทำคลิปดีกว่านะครับ ได้มาประมาณนี้เลยทีเดียวนะครับ 5 ชิ้นด้วยกันนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าน้องโก้เนี่ยไปช้อปปิ้งอะไรมานะครับเผื่อคุณผู้ชมจะได้รู้จักน้องโก้มากขึ้นด้วยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมเรามาเริ่มกันที่กล่องแรกกันเลยดีกว่านะครับน้องโก้ขอเริ่มด้วยกล่องที่น้อยที่สุดนะครับเล็กที่สุดก่อนนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ จริงๆแล้วนะครับการกักตัวอยู่บ้านเนี่ยนะครับน้องโก้มองว่ามันเป็นการกักตัวที่มันคือการกักตัวแบบช้อปปิ้งแหลกนะครับน้องโก้เชื่อว่าใครหลาย ๆ คนก็เป็นนะครับ อย่างตัวน้องโก้เองเนี่ยนะครับ ขนาดว่าช้อปปิ้งนะครับตอนแรกจะตั้งงบประมาณ 300 นะครับ กดไปกดมาอ้าว 400 นะครับโอเค 400 ก็ 400 นะครับ นี่อ๋อมันคือแบรนด์ It's Skin นะครับ เจ้าตัวที่เป็นเซรั่มหลาย ๆ สูตรของเขาอะครับนั่นคือตัวนี้นั่นเองนะครับน้องโก้เลือกสูตรวิตามินซีมานะครับ เป็น VC Effector นะครับ 10 ตัวนี้จาก It's Skin นะครับ ตัวนี้รู้สึกว่า 10 มิลลิลิตรนะครับ ราคาประมาณน้องโก้ไปสอยมาน่าจะ100มั้งหรือว่าอะไรนี้แหละนะครับโอ้มันก็น่าลองดีนะครับน้องโก้อยากลองมานานแล้วก็เลยซื้อ sample มาลองนั่นเองครับ โอเค เรามาดูกันที่ item ต่อไปนะครับ item แรกเล็กจริงๆนะครับเล็กมากนะครับ ต่อมานะครับ item ที่2นะครับน้องโก้ขอสลับไปเป็นแบบซองแบบห่อแบบนี้ดีกว่านะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าตัวเองสั่งอะไรมา แต่เดาว่ามันคือกระเป๋านะครับ เพราะว่าน้องโก้จำได้ว่าน้องโก้สอยกระเป๋ามา 2 อันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ <laughs> อันนี้จริงๆไม่อยากจะโชว์เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋าที่แบบดูไม่เข้ากับหน้าไม่เข้ากับตัว ไม่เข้ากับอะไรทุกอย่างในน้องโก้เลยอะนะครับ มันคือกระเป๋านะครับที่เป็นรูป Cookie Monster หรือเปล่านะครับน้องโก้ไม่แน่ใจนะครับ แต่เห็นว่ามันน่ารักดีนะครับน้องโก้ก็เลยเอามานะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้หรือเปล่าแต่เห็นว่ามันน่ารักนะครับ ก็เลยเอามานะครับแล้วก็เป็นกระเป๋าแบบประมาณว่าสะพายข้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอ้จะได้ใช้ไหมอ่ะไม่เข้ากับหน้าเลยนะครับ แต่ก็น่ารักดีนะครับก็เลยซื้อมาอันนี้รู้สึกว่าเจ้าตัวเนี้ยนะครับประมาณ 50 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับก็ 150 ไปแล้วเนาะมาดูไอ item ต่อไปกันดีกว่าครับต่อมาสำหรับ item ที่3นะครับน้องโก้ก็จะขอต่อด้วยห่อแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เดาว่ามันคือกระเป๋าอีกนั่นแหละไม่ใช่กระเป๋ากระเป๋านะครับไม่ใช่กระเป๋านะครับโอเค ตัวนี้ก็คือกระเป๋าเหมือนกันนะครับ อย่างที่น้องโก้คิดไว้เลย มันคือกระเป๋าหนังนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้น้องโก้ได้มาประมาณ 50 กว่าบาทนะครับโอ้เก๋ไหมนะครับ ประมาณ 50 กว่าบาทนะครับ มันคือกระเป๋าสะพายข้างครับ เดี๋ยวน้องโก้แกะให้ดูเลยก็ได้นะ มันคือกระเป๋าหนังนะครับ แต่ไม่ใช่กระเป๋าหนังแท้อะไรหรอกนะครับ ก็สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะครับ สีหนังๆอ่อนๆนี่แหละนะครับ แล้วก็สะพายข้างไปนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้น้องโก้ไม่มีกระเป๋าสะพายข้างแบบนี้นะครับ กระเป๋าคาดอกอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราใช้กระเป๋าแบบ สะพายข้างนะครับกระเป๋าสะพายข้างใช่ไหมนะครับ มันก็รู้สึกว่ามันรำคาญนะครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แต่พอเรามาเป็นคาดอกแบบเนี้ยนะครับ มันก็หยิบอะไรได้ง่ายดีนะครับ ก็เลยซื้อมานะครับสำหรับในกล่องนี้นะครับน้องโก้ชอบการใส่อะไรแบบนี้มาครับ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใส่ bubble มานะครับ จะไม่ห่อ bubble มา แต่คุณใส่แบบกระดาษอะไรแบบนี้มันลดการกระแทกได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่เจ้าเนี่ยเขาดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ bubble เขาก็ห่อมาด้วยนะครับ อ๋อ มันคือตัวนี้นะครับ มีคุณผู้ชมนะครับ น้องๆนี่แหละนะครับ ในYouTube น้องโก้นั่นแหละนะครับ ใน YouTube นี่แหละนะครับ ไม่ใช่เหมือนพูดไกลตัวเลย ใน YouTube นี่แหละนะครับเขา เรียกร้องมานะครับ ให้น้องโก้ซื้อเจ้าตัวนี้มาลองให้ดูหน่อยนะครับ อยากลองอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันคือ sample เหมือนกันครับ เป็น sample สกินแคร์นะครับของ Laneige นะครับ เจ้าตัวนี้คือเป็นมาสก์หน้านะครับ Sleeping Mask ตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ราคาประมาณ 50 กว่าบาทนะครับไซส์เล็กมาก 50 กว่าบาทนะครับ น้องโก้ก็ซื้อมานะครับ แล้วก็เห็นคุณผู้ชมนะครับอยากชมกันนะครับ น้องโก้ก็เลยเอามาลองนะครับ มันคือเจ้าตัว Laneige นะครับ Special Care Cica Sleeping Mask นั่นเองนะครับ ก็ ไม่มีกลิ่นอะไรนะครับ รู้สึกว่ามันจะเป็นมาสก์ที่เอาไว้มาสก์หน้าในตอนกลางคืน ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบเรื่องสิวอะไรต่างๆ ประมาณนี้นะครับ น้องโก้ก็เลยซื้อมาดูนะครับ ตอนแรกน้องโก้ก็คิดว่ามันจะใหญ่กว่านี้นะ เห็นว่ามัน 50 กว่าบาทนะครับ แต่พอซื้อมาจริงๆ แล้วก็เล็กพอสมควรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำคลิปนะครับ เดี๋ยวน้องโก้จะรีบรีวิวให้ดูนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่กล่องสุดท้ายนะครับ item สุดท้ายนี้มันมีกลิ่นด้วยนะครับ คุณผู้ชมได้ยินไหม นะครับ อันนี้น่าจะเป็น item ที่ตลกที่สุดนะครับ คุณผู้ชมจะงงว่าน้องโก้ซื้อมาทำไมนะครับ ว่ามันคืออะไรซื้อมาทำไมนะครับ น้องโก้ก็งงตัวเองเหมือนกันว่าซื้อมาทำไมนะครับ น้องโก้จะเล่าให้ฟังครับว่ามันมีที่มานะครับ อันนี้น้องโก้ชอบมากนะครับ การห่อแบบนี้นะครับ มันดู ปลอดภัยดีนะครับ มันคืออะไรเอ่ยนะครับ เดี๋ยวน้องโก้จะให้ดู เขามีเอกสารอะไรใส่มาด้วยนะครับ คืออะไรวะ เอกสารอะไรอ่ะ เป็นข้อสอบเหรออะไรอย่างนี้นะครับเขาออกประมาณรองนะครับ รองไว้นะครับ อันนี้มันคือ นะครับ มันคือกระดิ่งนะครับเขาเรียกว่ากระดิ่งไหมนะครับ กระดิ่งมือปะนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันเป็นกระดิ่งมือนะครับ ที่น้องโก้เนี่ยซื้อมาด้วยความตลกของตัวเองนะครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูแบบเต็มๆนะครับ ว่ามันคืออะไรยังไงนะ เนี่ยนะครับเขาจะให้มาเป็นแบบนี้คุณผู้ชม แล้วเวลา เราก็ใช้เราก็อย่างนี้ ตลกปะนะครับน้องโก้ซื้อมาทำไมนะครับน้องโก้เนี่ยเป็นคนที่สวดมนต์นะครับไหว้พระอยู่เป็นประจำนะครับถึงบ่อยบ้างไม่บ่อยบ้างแต่ก็พยายามไหว้ให้บ่อยที่สุดนั่นแหละนะครับแล้วก็สวดมนต์นะครับแล้วน้องโก้เนี่ยนะครับอยากได้แบบว่าพอสวดเสร็จนะครับแล้วมันก็แบบว่า มีอะไรที่มันแบบพรึมนึกออกใช่ไหมฮะ พรึม นึกออกใช่ไหมฮะ เราสวดมนต์เนี่ยนะครับน้องโก้ก็เลยอยากได้แบบอะไรที่พอสวดเสร็จแล้วมันก็แบบพรึมอะไรประมาณนี้มันก็แบบ พรึมอะไรประมาณนี้นะครับน้องโก้ก็เลยซื้อเจ้าตัวนี้มาพอเราสวดมนต์เสร็จใช่ไหมครับเราก็ เก๋ปะ เก๋ปะ นี่แหละนะครับความโก้ของน้องโก้นะครับน่ารักดีนะครับจริงๆก็เป็นอะไรที่ชอบนะน้องโก้ว่าประทับใจเลยแหละนะครับอันนี้รู้สึกว่าจะประมาณ50กว่าบาทหรือ90 บาทแบบงบมัน 300-400 แล้วแหละนะครับประมาณนี้นะครับก็ทั้งหมดด้วยกันนะครับมีอยู่ด้วยกัน5ชิ้นนะครับลองรีรันอีกทีนะครับก็คือตัวแรกก็คือเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็มี sample มา2ชิ้นนะครับ และตัวต่อมาก็คือเจ้าตัวระฆังกระดิ่งอะไรเนี่ยนะครับระฆังมือกระดิ่งมือเนี่ยนะครับอันนี้ชอบมากอันนี้ประทับใจที่สุดแล้วนะครับที่ช้อปปิ้งมาแล้วก็อีก2อันก็คือเป็นกระเป๋านั่นเองนะครับก็มาเปิดกล่องนะครับให้ดูแบบสนุกสนุกตรงนี้เละไปหมดแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับความบันเทิงนะครับคลิปนี้อาจจะไม่มีสกินแคร์อะไรมากมายนะครับแต่เราก็มาแบบบันเทิงบ้างนะครับน้องโก้ยังคิดอยู่ว่าจะทำอะไรให้คุณผู้ชมแบบดูสนุกสนุกบ้างจะได้แบบไม่ต้องเครียดอะไรมากนะครับก็เดี๋ยวถ้าน้องโก้ได้ช้อปปิ้งนะครับหรือว่าเปิดกล่องอะไรอีกนะครับดูก่อนนะว่าคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์คอมเมนต์อะไรกันเยอะหรือเปล่านะครับว่าชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ว่าอยากดู EP ต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับน้องโก้จะได้รู้ว่าคุณผู้ชมชอบแบบคลิปแบบนี้เนาะเดี๋ยวน้องโก้จะได้มาทำกันอีกนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้นะครับไปก่อนแล้วนะครับพูดไม่ถูกแล้วนะครับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างที่มันกดได้นะครับน้องโก้ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย